วันนี้จะได้ปลาอะไรไปกินนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย อุ๊ย ขอโทษนะคุณ ไม่โกรธกันหรอกเนาะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ตัวหนักจัง ฉันลากมาขนาดนี้แล้วยังไม่ฟื้นอีกหรือว่า ทำไมไม่หายใจอ่ะ ผีหลอก
เฮ้ยคุณ ใจเย็นก่อนดิผมเป็นคนไม่ใช่ผี
นี่คุณเป็นผู้ชายแท้ๆอดทนหน่อยสิ
ขอบคุณคุณมากนะที่ช่วยผมอ่ะ ถ้าไม่ได้คุณด้วยผมคงแย่
ไม่เป็นไรหรอกจะให้ฉันทนเห็นคนบาดเจ็บแล้วฉันอยู่เฉยๆฉันทำไม่ได้หรอก เออแล้วนี่ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมคุณมานอนบาดเจ็บอยู่แถวนี้ได้ล่ะ
ครับเฮีย ผมกำลังส่งของรถนี้ไปให้เฮียนะครับ <laughs> ของรถเนี้ยผมนำเข้าพิเศษเพื่อเฮียเลยนะครับ <laughs> อ๋อ เรื่องตำรวจเนี่ยเฮียไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าระดับผมแล้วเนี่ย ไม่มีทางโดนจับได้แน่นอนครับ <laughs> ได้ครับเฮีย
ต้องให้ทีมเราสกัดจับให้ได้วันนี้ ไอ้โมเดล วันนี้แกไม่รอดแน่
ว่าไงคุณ คุณไปทำอะไรมาหรือว่าใครทำร้ายคุณจะให้ฉันไปแจ้งตำรวจให้ไหม
พอดีผมน่าจะเมานิดหน่อยอ่ะ เลยไปโดนนักเลงแถวไหนไม่รู้กระทืบเอาอ่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองขี้เมาเหมือนกันนะคุณอะ
เราจะให้เขารู้ไม่ได้ ว่าเราเป็นหน่วยสืบพิเศษ เรื่องเนี้ยต้องเป็นความลับ
ผมขอโทษครับคุณ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฉันไปหาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนนะ ใส่ชุดนี้นาน เดี๋ยวไม่สบาย
คุณครับ ผมขอยืมโทรศัพท์ไว้ติดต่อเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ ตามสบายเลยนะ
ขอบคุณครับ ฮัลโหล ผมสารวัตรไอนะ ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง ส่งคนมารับผมด่วนเลย
ดีใจจังเลยครับสารวัตรไอซ์ที่ปลอดภัย แต่ผมแนะนำว่าสารวัตรอย่าเพิ่งกลับมาดีกว่าครับ เพราะตอนนี้ผมได้ข่าวว่าไอ้โมเดลอ่ะกำลังตามล่าสารวัตรอยู่ พวกผมกำลังรีบตามหาตัวมันอยู่ครับ กลัวว่ามันกลับมาแล้วจะไม่ปลอดภัยอะครับ
หลังจากวันนั้น ผมก็ขออิงฟ้าอาศัยอยู่ด้วยสักพัก เพราะว่าอยากจะพักผ่อนจากความเครียด อิงฟ้าก็ใจดีให้ผมพักอยู่ด้วย เพราะอิงฟ้าบอกว่าผมดูเป็นคนดี ไม่น่ามีอันตราย แถมยังช่วยงานได้ด้วย แต่ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ผมยิ่งรู้สึกว่า ผมชอบอิงฟ้า
คุณช่วยด้วยฉัน
ไหน ผึ้งตัวไหนมันจะมาต่อยคุณ เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันให้
ไม่เป็นไร มันน่าจะไม่ตามมาแล้วแหละ เดี๋ยวฉันไปทำอะไรให้กินนะ
เฮ้ย นั่นใครอะ อยู่ในนี้ด้วย
คุณอยากกินผลไม้ที่หวานที่สุดในโลกไหม
อยากกินสิ มีเหรอ
มีสิ จะกินจริงเหรอเนี่ย
ก็นึกว่าจะให้กินจริงๆเนี่ย เออคุณอยู่คนเดียวนี่ไม่กลัวบ้างเหรอ ผมอยู่กับคุณมาจะเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีครอบครัวมาหาคุณบ้างเลย
อืมก็ไม่กลัวนะ ทุกๆ2 เดือนพี่ชายฉันก็จะมาเยี่ยมทีนึงอ่ะ
คุณมีพี่ชายด้วยเหรอ
มีสิหล่อด้วยเดี๋ยวให้ดู